สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งโต๊ะสนุกเกอร์ ที่จังหวัดปราจีนบุรี เป็นโต๊ะสนุกเกอร์ มือสอง เป็นโต๊ะทรงซอฟฟลิน ไม้มะฮอกกานี หินชนวนนอกอิตาลี ครับ โต๊ะอยู่บนรถเลยนะ สวยมาก โต๊ะสวยจริง สภาพกริบกริบโคมไฟสตาร์ด้วย นี่
นะคะนี่นะคะตอนนี้นะคะช่างนะคะกำลัง ประกอบนะคะเสร็จแล้วนะคะโคมไฟ แอล อี ดี Star นะคะ โต๊ะสนุกเกอร์ขนาดหกคูณสิบสองฟุตนะคะตัวนี้เป็นโต๊ะนอกแท้นะคะนำเข้าโต๊ะแท้เลยนะคะ อุปกรณ์เกรดแข่งขันนะคะสีทอง พร้อมโคมไฟ star แบบนี้นะคะเป็นโคมไฟ แอล อี ดี นะคะ สวยมากนะคะ โคมไฟโคมไฟสวยมากเลยนะคะ ใครที่อยากได้โคมไฟสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถาม ได้เลยนะคะพร้อมติดตั้งให้เลยนะคะ ร้อยแล้วนะคะสำหรับโต๊ะสนุกเกอร์นะคะหกคูณสิบสองฟุตนะคะเป็นโต๊ะนอกนะคะโต๊ะนอกนำเข้าแท้เลยนะคะสีทองนะคะพร้อมโคมไฟ แอล อี ดี star แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสินค้ามือสองนะคะได้อุปกรณ์ ครบชุดนะคะเอ่อรุ่นนี้จะเป็นอุปกรณ์แข่งขันทั้งหมดนะคะเป็นเกรดแข่งขันทั้งหมดเลยนะคะ อ่านี่นะอันนี้จะเป็นชุดนะคะลูกลูกจะได้สองชุดนะคะเอามีผีลายหนึ่งนะคะแล้วก็มีลูกสนุกเกอร์ห้าแดงหนึ่งนะคะ เป็นงานเกรดแข่งขันนะคะแล้วก็ได้ไม้เลสครบเลยนะคะไม้เลสสั้นไม้เลสยาวครบเลยนะคะ อ่านี่นะคะอ่าเป็นงานสีทองนะคะสีทองสวยมากนะคะเดี๋ยวบาเดินชมรอบๆโต๊ะนะ อ่าเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นโต๊ะนอกนำเข้าแท้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่าอยากได้นะคะไปเป็นเจ้าของนะคะอยากได้มีไว้ในความครอบครองนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะโต๊ะนอกนำเข้าแท้นะคะตอนนี้ยังเหลือสินค้าอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะคะ อ่าใครที่อยากได้เป็นเจ้าของนะคะอยากมีไว้นะคะประดับไว้ที่บ้านนะคะสามารถติดต่อสอบถามนะคะที่เพจนะคะช่างขวัญโต๊ะสนุกเกอร์นะคะได้เลยนะคะ หรือนะคะหรือไม่นะคะก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่นะคะศูนย์ แปด หกนะคะ เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า หก ศูนย์นะคะติดต่อช่างขวัญได้เลยนะคะอยากได้อุปกรณ์ประมาณไหนนะคะ อ่าอยากได้อุปกรณ์ประมาณไหนนะคะ สามารถ บอกสเปคที่อยากได้กับช่างขวัญได้เลยนะคะ ช่างขวัญจัดให้ได้ตามเอ่อตามความพอใจของลูกค้านะคะ ที่อยากได้เลยนะคะ มีงบเท่าไหร่นะคะมาคุยกันนะคะ มีงบเท่าไหร่ตั้งงบไว้เท่าไหร่อยากได้ประมาณไหนนะคะ มาคุยกันนะคะ อ่ามีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ สภาพสวยมากสภาพนางฟ้ากริบๆนะคะ ขั้นตอนการลองโต๊ะนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
ต้องมาก็จะลองจะลอง
จะลองหรือจะร้อง
ลอง
อ่าแล้วจะจะลองนะคะ อืม
ไม่ถ่ายรูปเลย
ใช่สิ
ไม่ถ่ายทำถ่าย
อ่า อ่านะคะอ่านะคะอาเซียน อันนี้คือวิธีเซียนตั้งลูกนะคะ อาเซียนตั้งลูกนะคะหนึ่งสองปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะปึ๊บ หนึ่งสองปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ อ่านะคะช่างขวัญลองลูกนะคะ ท่าสวยนะคะท่าสวยมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าเป๊ะ อ่าเป๊ะนะคะ ลองนะคะลองทุกมุมนะคะ ลองทุกมุมนะคะ ไปอ่ะเป๊ะนะคะเป๊ะ เป๊ะทุกหลุม ปึ๊บอ่ะตรงนะคะ ก่อนที่เราจะทำการส่งโต๊ะให้ลูกค้าได้เล่นนะคะ ช่างขวัญจะมีการลองโต๊ะเทสโต๊ะทุกครั้งนะคะ เพื่อให้ได้นะคะ เพื่อให้ได้ระดับนะคะที่ไม่ไหลนะคะ อ่าโอเคเป๊ะนะคะ อ่าพอลองเสร็จแล้วนะคะว่ามีความเป๊ะแล้วนะคะ ก็จะทำการส่งมอบโต๊ะให้ลูกค้านะคะอย่างเสร็จสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าก็สามารถเล่นได้เลย